สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะครับกับ Korea King วันนี้จะมานำเสนอเมนูกุ้งย่างซอสมะขามนะครับ ก็ เราจะมี กุ้งนะครับ
เจ้านายก็จะสั่ง
ตัวกุ้งนะฮะเราก็จะเป็น
เราก็ทำ
กุ้งที่หั่นและล้างเตรียมเรียบร้อยแล้วฮะโอเค ใช้ตัวประมาณ ไม่ใหญ่มากครับโอเค ต่อมาก็จะมีพริกแห้งนะครับ มี ตัว หอมแขก ซอยนะฮะ แล้วก็มีหอมแดงนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย โอเคฮะ เราจะทำอยู่ 3 ขั้นตอนคือ 1 เราจะคั่วพริกแล้วก็ตัว หอมก่อนนะครับ โอเค เราก็มาตั้งกระทะก่อน วันนี้เราใช้รุ่น Diamond Series นะครับ ใส่ หอมไปได้เลย คั่วได้เลยครับ ใช้ไฟกลางๆนะฮะ คั่วพร้อมกับพริกไปได้เลย แต่ว่ามันไม่ปนกันอยู่แล้ว แล้วก็คั่วไปพร้อมกับพริก คั่วจน ตัวหอมมันแห้งนะฮะ แล้วก็ตัวพริกก็ แห้งเริ่มพอกรอบๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้หอมแดงไปเลยเนี่ย มันจะค่อนข้างเละ ครับ โอเค แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ พริกก็เริ่ม จะ มีดำๆแล้ว เริ่มจะไหม้แล้ว ไม่ต้องให้ไหม้มากก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะขม โอเค พอนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราพริกเริ่มขึ้นแล้ว เพราะว่าพริกมันจะแห้งกว่าตัวหอมนะครับ แล้วก็หาจานพักไว้ ต่อมานะครับ เราก็จะเริ่มย่างกุ้งแล้ว โอเค ต้องใช้สองมือละ เราจะเอาด้านนี้ลงก่อนนะครับ ย่างไปเรื่อย เพราะว่าปกติเนี่ยตัวกุ้งซอสมะขามเขาจะเป็นการทอด เรา ไม่อยาก ใช้น้ำมันเพราะว่าน้ำมันเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ จริงๆแล้ว ตัวน้ำมันจาก สัตว์จริงๆเนี่ยมันก็มีของมันแล้ว เราย่างใช้ไฟ อ่อนก่อน เดี๋ยวพอน้ำมันของตัวกุ้งมันออกมาเนี่ย ก็จะ อย่างนี้ พอกุ้งเริ่มแห้งมันก็จะเริ่มเกาะ กับตัว กระทะแต่พอน้ำมันมันออกมาแล้วเนี่ย ตัวกุ้งก็ จะหลุดร่อนออกมาเองเลย โอเคฮะ นี่ครับ กุ้งหลุดออกมาแล้ว หน้าตามันก็จะไม่เหมือนกุ้งทอดนะครับ มันจะเหมือนพวก กุ้งลวกสักหน่อย เป็นเมนูที่ทำกินที่บ้านง่ายๆครับ จะใช้เป็นกุ้งแม่น้ำก็ได้นะ ถ้าชอบอะไรเงี้ยแต่นี่ผมใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยขนาดกลางๆ ก็จะรีดน้ำออก ก็จะแห้ง ออกมาลุย เป็นธรรมชาติของตัวกุ้ง เนื้อกุ้ง จริงๆจะย่างทั้งเปลือกก็ได้ถ้าเกิดชอบนะครับ โอเค ณ ตอนนี้เรา จะเอากุ้งขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวเราใช้ที่นิดหนึ่ง กุ้งตอนแรกนี่ยังไม่ต้องปรุงก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวซอสอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้สภาพกระทะ จะมีเศษพวกเนื้อกุ้งมา เดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะครับ เติมน้ำลงไป นะครับ หลุดแล้ว สบายมาก โอเค เราก็ใช้ ทิชชู่ เปียกนะครับ เช็ด ทำความสะอาด แล้วก็ ทำเมนูต่อไปได้เลย ร้อนนะครับ คือเราจะลงนี่ก่อนเลย หอม นะฮะ โอเค คั่วไป ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับ ตัวนี้เราจะทำน้ำเลยใช้เป็น ตัว ที่เป็น หอมแดงนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำมะขาม นะฮะ พอกลิ่นเริ่มออกแล้วใช้น้ำมะขามลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเลย สังเกตนะตัวซอสไม่ติดกระทะเลยครับ ได้สบายมาก โอเค พริกขั่วที่เราคั่วไปแล้วนะฮะก็จะ เอามา บีบใส่บางส่วน นะครับ เพื่อให้ เกิดความเผ็ดนิดหน่อย ไม่ถึงกับเผ็ดมากนะครับ แล้วก็คั่วไป เราเติมน้ำลงไปนิดนึงเพราะว่า อยากให้ตัวน้ำซอสเนี่ย มันไม่ข้นมาก เพราะตัวน้ำตาลมะขามเปียกอะไรเงี้ย เมื่อมันโดนความร้อนเยอะมันจะแข็งเป็นก้อน โอเค โอเคใกล้เสร็จแล้วฮะ คนในที่นะฮะ เราก็จะปิดไฟ โอเคต่อมาเราก็จะจัดจานกัน ต้องเอาช้อนนิดนึงนะไปจัดจาน โอเค เราจะราดน้ำนะครับ ขอตะหลิวออกก่อน โอเค แล้วบางส่วนเนี่ยเราก็จะใส่ ถ้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เรามาเป็นครอบครัว Korea King กันเถอะครับ